เดี๋ยววันนี้จะมา unbox แก้วเยตินะครับ 20 ออน แก้วเก็บความเย็น นี่วันนี้ผมซื้อเป็นสี ออกสีเขียวๆ ดูที่ของแท้เป็นแบบนี้ เขาบอกว่าสามารถใช้กับเครื่อง ล้างจานได้ สงสัยจะต้องไป หาซื้อถาดรองแน่ๆเลยตรงเนี้ย มันแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาก โละมาก นี่มีสติกเกอร์หนึ่งอัน แล้วก็มี คำแนะนำ ก็ให้ไปลงทะเบียน อันนี้คือ ฝานะ เป็นแบบนี้ เปิดปิดได้ 20 ออนซ์ก็ประมาณ 500 ประมาณ 590 มิลลิลิตร หรือ 590 ซีซี จริงมีหลายสีอยากได้สีส้มมาก หรือสีเขียวเนี่ย เป็นแป้นนะอยากได้ แต่หมด ในร้านที่ผมซื้อนี้ นี่มีเป็นของแท้แน่นอน เพราะว่ามีแบบ นำเข้า ประมาณนี้นะครับ ใครจะซื้อก็ กด ที่ตะกร้าหรือที่คอมเมนต์นะครับ จะไปทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ นี่ด้านใน เนียนกริบ